ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราได้ชีวิตกลับมาดูแลแม่เรา ได้กลับมาดูแลยายเรา ไม่ต้องฟอกไตอีกแล้ว ไม่ต้องฉีดยาเบาหวานอีกแล้ว มันเป็นอิสระจากยาจากโรคต่างๆค่ะ
จากที่ รอคอยมาระยะหนึ่ง ผมก็ได้หัวใจของคุณพี่มา ซึ่งผมไม่รู้นะว่าคุณพี่คือใคร ผมคิดว่านี่คือหัวใจของผู้บริจาค ผมเพียงเป็นหน้าที่ที่คอยดูแล รักษาหัวใจดวงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อให้หัวใจที่ได้มาเนี่ยคุ้มค่าที่สุด มีประโยชน์ที่สุด
ขอบคุณที่ในวันนั้นผู้บริจาคทั้งสองท่านนะคะ ได้ตัดสินใจที่จะบริจาคอวัยวะตอนที่เปิดตานะคะมันตื้นตันดีใจว่าตาข้างซ้ายเรามองเห็นแล้วนะ
หลังจากผ่าตัด เราก็เริ่มเดินได้ อยากขอบคุณที่สุดเลยก็คือคนที่บริจาคอวัยวะ ถึงเราไม่รู้ว่า เขาจะเป็นใครแต่ว่าขอบคุณมากเลยค่ะ
ร่วมบริจาคอวัยวะและสมทบทุนได้ที่ letthemseelove.com ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566